안녕.
เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Revenge นั่นเองนะ ก็วันนี้นั้น <coughs> จะมาไล่ quest นะครับ เป็น quest Awakening ของอ่า Gladiator นะครับ ก็เดี๋ยวเปิด ยู ไอ แป๊บหนึ่งอ่ะ ก็คือพอเราเลเวล เก้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมสร้างขึ้นมาเล่นนะครับ ก็เขาจะมี quest เด้งขึ้นมาให้เรากดรับได้เลยนะครับ เป็น quest ที่มีชื่อว่า Awakening นี่แหละดื้อๆเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็น quest ที่ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะ ก็จะมาไล่จนจบเลยนะครับ ว่ามันยังไงบ้าง เพราะว่า Quest Awakening อ่ะมันจะได้ skill ครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าผมมี skill อยู่ของสามคลาสนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Awakening อ่ะแต่ยังกดไม่ได้นะครับ เราต้องผ่าน quest ก่อนนะ มันน่าจะเป็น skill ที่รุนแรงที่สุดแล้วครับ ที่ถูกเพิ่มอัปเดตเข้ามานะครับใน patch ของอ่าน่าน่าจะเป็น patch ก่อนหน้านี้นะครับ คือของเลเวลเก้าสิบสาม แต่ตอนนี้มันตันที่ เก้าสิบห้า นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปจุด quest กันก่อนเลย รู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้ <coughs> ปึ๊บ อ่า ให้เราคุยกับ merchant อ๋อ โอเคครับ ต้องเข้า warp เข้าไปเลย warp ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ออกก่อน <coughs> อ่า เมก เมคาฮาร์ด โอเค เข้าไปที่เมอร์กาใช่ไหม เออ เมอร์กาฮาร์ดครับ <coughs> ก็ลองสร้างขึ้นมาเล่นอีกตัวนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวสายคลาสธรรมดานะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปใน อ่า part ก่อนนะครับ ว่าเรื่องของ อ่า ของรางวัลสนับสนุนการเปิดกล่องต่างๆเนี่ย พวกคลาสดั้งเดิมอ่ะเขาจะมีน้อยกว่าของพวกคลาสใหม่นะครับ ไม่มีกล่องที่ได้ อ่า ของตามเลเวลนะครับ ตอนผมเล่น Dark Avenger เนี่ยมันมีกล่องให้ตอนเลเวลหกสิบ เป็นกล่องของอาชีพเองเลยครับ ได้อาวุธนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะ แล้วก็ เก้าสิบสาม ก็ได้อีกเซตหนึ่งครับ แต่ทีนี้พอเป็นคลาสธรรมดาปั๊บเนี่ยมันไม่ได้สักอันเลยนะ เหลือแต่กล่องธรรมดาเลยครับ กล่องตามเลเวลปกติเลย โอเค เรามาไล่ quest กันเลยครับ ก็ตามทางไปเรื่อยฮะ คุยคุยคุยอย่างเดียวเรา ตามสไตล์คนไทย ปั๊บ เสร็จแล้วเขาให้เราไป Westland Battlefield โอเค รับไหนวะ วิ่งไป Westland Battlefield ทางนี้ได้ไหม เอ๊ะ ใช่ไหม ไป Radames เหรอ โอเค <coughs> ลุยนะครับ เพื่อ skill นะ ของ Gladiator เนี่ยมันจะเป็น skill ที่มีชื่อว่า Hyper Drive นะครับ เป็นการพุ่งชนรัวๆนะ รู้สึกว่าจะแรงมากๆด้วย ก็ ก็ผิดทาง โถเฟ้ย <laughs> แล้วมันชี้ว่าทางเนี้ย ไอ้ห่า <laughs> เดี๋ยวเราดูกันใหม่ อืม warp นู้นสินะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ อันนั้นเหรอ อ่าใช่ มีมีระบบ warp นะครับเดี๋ยวนี้ อ่า โอเค ก็เข้าไปลุยเลยสินะ ได้ได้ได้ <coughs> ให้ผมมีจดหมายใหม่มา ช่างมันก่อน skill นิดนึง ตอนนี้ผมเหลือ เอส พี อยู่ที่ สิบสอง นะครับ ก็ โอเค ยังไม่อัพแล้วกันเก็บไว้ก่อน ผมยังไม่รู้ว่าจะอัพอะไรนะ เพราะว่า patch ใหม่นะครับ อันนี้เรานอกเรื่องกันนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย อ่า สาย Warrior นะครับ เขาจะแยกเป็น Gladiator กับ Moonlord ใช่ไหม แล้วก็ skill เขาจะแยกเป็นสองสายครับ ทางฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับของ Gladiator แต่ทีนี้ เดี๋ยวนี้ทางฝั่งขวาเนี่ย ค่าค่าการโจมตีของ skill ทางฝั่งขวาเนี่ย มันก็คิดเป็น Attack ธรรมดาแล้วนะครับ คือเป็น Gladiator ก็สามารถอัพฝั่งนี้เล่นได้ครับ แต่ทีนี้ผมเดี๋ยวรอให้ point มันเหลือแบบจริงๆจังๆก่อนนะ เพราะว่า skill ที่น่าสนใจอ่ะก็คือ Cyclone Slash นะครับ แล้วก็ Half Moon Slash นี่แหละที่ใช้เคลียร์มอนได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันคิดเป็น Attack ธรรมดาแล้วนะ ไม่ได้คิดเป็นอ่า Magic ครับ อย่างนี้ อย่างไอ้เจ้า Moonlight Splitter เนี่ยมันยังคิดเป็น Magic อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอัพแค่เป็นทางผ่าน แล้วก็ผมติด Cyclone Slash ไปครับ ช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันคิดจาก Attack ธรรมดานะครับ แล้วเรา Attack มันเยอะอยู่แล้วนะทำให้ skill ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงในระดับหนึ่งเลยครับ ถึงแม้เราจะไม่สามารถอัพขั้น อี เอ็กซ์ ได้เหมือนพวก Moon Lord ก็ตามนะ โอเค ลุย <coughs> อืม Wasteland นะอันนี้ Master ดิ เราคนจริง ใช่ไหมโซโล่ไปเลย ของนี่แบบว่าเก็บเอาตามดันเลยนะครับ ผมไม่มีของอะไรที่มันดีๆเลยนะ ยังใช้อาวุธ แปดสิบ อยู่เลยครับ <laughs> ใส่เจดอยู่เลยนะ ไม่มีการบวกอะไรทั้งนั้น เราลุยกันแบบสายคลาสสิกนะ เยอะไหม น่าจะเยอะแน่ๆเลย <coughs> มา S ฮึด Triple Slash Front Chop เอาไซโคนไปกิน ความรุนแรงถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้วก็ หมาผมหายว่าเดี๋ยว <laughs> เพชร เรียกหมาแป๊บ โอเค เราลงคนเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวดิ หายไปสิ โอเค ต่อ อ่า ทางนี้สินะ บัฟ อ๊ะ โอ้โห เปิดมาก็ใส่กันเลยเหรอ ทางไหนอีก ฮึบ ยังเหลือวะ ยังเหลือ มีคนรอด มีคนรอด <coughs> เว้ย หามุมก่อนแล้วเรา ฮึบ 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 เอ็งอะตายไปก่อน เกรด เว็บ อึส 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 เฮ้ย ย่า ทางนู้น ไม่ถึง โอเค หมดยัง ทางนู้น ทางนู้น เฮ้ยย่า เฮ้ยหลุมอะไรเดี๋ยวโอ้ยเกือบโดนแล้วไหมล่ะ ถีบใส่ ปั้มไซโคน ข้างหลังตายฮึบ หมดไหมหมดละโอเคเหลือข้างหน้า อ่าเป็นตัวใหญ่แฮะ เฮ้ยทำไมเอ็งถอย <laughs> ฮึบเฮ้ยเรดไฟเรียบร้อย โอ้ยกระตุกหือ เฮ้ยมีโล่ว่ะอึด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  เฮ้ยโอเค ยาวไป ตอนที่ผมเล่น Dark Avenger เนี่ยไอ้เจ้า Quest Awakening เนี่ยมันเล่นค่อนข้างที่จะนานนะครับหลายดันอยู่นะโหกระตุกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเปิด VSync ไว้ลืม ตอนที่อัดคลิปกับตอนเล่นเนี่ยมันใช้สเปคคนละอย่างกันนะอัดมันก็ต้อง ลดสเปคลงหน่อยนะอือ เฮ้ยอึดอึด เอากดผิด skill เราต้องมาลงหลุมทรายฮะลงหลุมทรายแล้วมันตกไปข้างล่างนะ ไม่พูดเองแข็งยังวะ เฮ้ย โอเคถึงพอดีหมดไหมหมดแล้วนะ ข้างหน้าต่อ เอ๊ะ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หลุมทรายปรากฏออกมาแล้วโอเคนี่ให้ลง ก็น่าจะเจอบอส <coughs> อ่ะเจอบอสแล้วครับ ultimate เรา cooldown มาแล้วยังเอ่ยเดี๋ยวเช็คก่อน มาแล้วด้วยเยี่ยม เฮ้ยอึ๊บหลบโดนไหมฮึบหลบโอ้โหไม่พ้น อ่าอ่าไปเลย Infinity Edge ปับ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 เฮ้ยย่าเรียบร้อย นี่เนี่ยมันต้องโดน Ultimate ครับ ข้อดีของการใช้ Ultimate ของ Gladiator เนี่ยคือตัวเราจะเป็นอมตะนะครับ มันจะสาด skill อะไรใส่เราในจังหวะที่เรากำลังนัวๆ combo เนี่ยเราจะไม่เป็นอะไรเลยนะ ก็มันน่าจะหลาย quest ครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเล่นไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะตัด ไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับ อืม ค้อนค้อนโอเค ซ่อมวุฒหนึ่งทีคุย quest ครับ
알테이아의 존재이시여, 미천한 악과에 귀하신 분을 뵙습니다.
อ่าให้กลับไปที่ Mega Heart โอเค ปึ๊บ แล้วแล้ว ทางไหนวะทางนู้น อืมอืมโอเคคุยครับปึ๊บเดี๋ยวเป็นหนึ่ง ต่อเนื่องกันไป ให้ไปหา Merchant April Merchant April อยู่ทางนู้น Quest ครับ รับ Granny Sarah อ่าคุณ คุณย่าเหรอ Gran Granny ที่ไหนวะ ปึ๊บอ่าโอเค ให้เราวิ่งคุยไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> Quest Quest เออ แล้วก็เคลียร์ Broken Goldstone อ๋อ ลงดันต่อฮะ จัดไปอีกยก Broken Goldstone Canyon อันนี้ ไปเลย Master ครับ เหตุผลที่ผมสร้างตัวละครใหม่ตัวหนึ่งเป็น Gladiator ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้า อ่า Dark Avenger นะครับ มันเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ <laughs> คือไม่ชินนะ เออแบบสมัยก่อนที่ผมเคยเล่นนะผมเล่นเล่น Gladiator นี่แหละ แล้วแบบมันคล่องตัวกว่าครับ คือ Dark Avenger มันสามารถเคลียร์ม็อบได้ไวก็จริงนะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะเป็น skill หมู่นะ แต่เรื่องความคล่องตัวความพลิ้วเนี่ยมันสู้ Gladiator ไม่ได้อยู่แล้วครับ ทางไหนอีกทางไหนอีกปุ๊บโอเค ฮึส เออโอ้ย ไม่เห็นกระสุนเลยยิงลงมาได้ยังไงเนี่ยขี้โกงว่ะ <laughs> เดี๋ยวยิงกระตุกกระตุกหน่อยๆอยู่ นี่มันอะไรลงเหล้าเหรอ มีเมา มีอะไรกันด้วย เอ้าไอเราอุตส่าห์ตั้งเคาน์เตอร์ไว้นะพวกมันไม่ตีเราเลย เฮ้ย อะไรเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมา อ๋อ ถ้าโดนตรงนี้จะเมาด้วย โอเค จะได้จำเอาไว้ ลายลาย อื้อหือโดนอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยว อูพล่ามัว โอเค เอา อะไรกันเนี่ย มันยิงปืนใหญ่อะไรกันตรงนี้ ฮึบ เอา อย่าหลบสิ <laughs> ไม่ด่ามันยาวจังวะ ฮึบ เจอบอสจังเอ่ย โอเค ลืมสังเกตเรื่องค่า เอฟ ที จี เลยนะ ผมว่ามันน่าจะใช้เท่าเดิมแหละ อ่า น่าจะใช้ดาวละหกสิบครับ หลังเลเวลเก้าสิบนะ ใช้ เอฟ ที จี เยอะมากๆอยู่ครับ patch ใหม่เนี่ย มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเราจะลงคนเดียวหรือว่าลงกับปาร์ตี้ก็ตามเนี่ย มันก็ใช้ เอฟ ที จี เท่ากันอยู่นะ อะไรวะเนี่ย Finish Attack เออ ไม่ได้กดใช้เลยฮะท่านี้ <laughs> ลืมไปเลยว่ามีอยู่ ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีกล่อง โอเค อ่า ได้รับฉายาครับ ไตเติ้ลอยากได้ทอง ลืมเช็คเลยว่าฉายาพวกนี้มันเพิ่มอะไรบ้างนะ อืม อาวุธ แปดสิบเก้า โอเค ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน คุยเฟส รัวไปให้เรา ไม่มีอะไรมาก ปึ๊บ ออกไปคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อ เฮ้ย นี่มันจะจบเมื่อไหร่วะเนี่ย รู้สึกว่าจะลงอยู่ประมาณ สี่ สาม สี่ ดันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่ามันน่าจะทำเหมือนกันทุกตัวนะครับ ตอนผมเล่น Dark Avenger ก็ทำอย่างนี้แหละ แต่ Dark Avenger พอทำเสร็จแล้วไม่เห็นมันจะมี skill ใหม่อะไรนะครับ แต่ถ้าพวกคลาสดั้งเดิมทั้ง อ่า ตอนที่เกมเขาเริ่มมา สี่ คลาสเนี่ย แล้วแยกไปอีกคลาสละสองอาชีพเนี่ย มันมีนะครับ มี skill ใหม่เพิ่มเข้ามาให้นะ อืม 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 โอเค ปึ๊บ อารมณ์ท่านเจ้าเมืองปะเนี่ย President Vernica
나는 메르크 시국의 수장 베르니카.
คุยไป ไปหา merchant ฟากิลที่เมคค่าอ่าข้างล่างสินะ
정신 사나오 니 어 서 가보게.
ตรงนั้น warp ได้ไหม อ่า ได้เว้ย
반가워요.
โอเค ลุยต่อครับ Cradle of the Abandon
또 만나 요.
Cradle of the Abandon อ่า ดิสินะ A ไม่ใช่คำว่า The Abandon อืมอืมทางไหน ทางไหน ฮึบฮึบทางนู้น ทางนู้น เดี๋ยวเราไปผิด warp อีกนะ อ่า ทางนี้ โอเค Cradle of the Abandon นี่ไง อ๋อ ไม่มี The of Abandon เฉยๆ เอ๊ะ เบลอแล้วเนี่ย <laughs> เป็นช้างใช่ไหม หน้าตาบอสเมื่อกี้นี้มีงวงด้วย จัดไป แล้วบัฟมาแล้ว เข้ามา ฮึบ หามุมก่อนหามุมก่อนเออกระตุก หามุมก่อนหามุมก่อน เฮ้ย เฮ้ยหลบอื้อหือนิดนึง เฮ้ยหลบอีกเฮ้ยโอ้มึงนี่ได้ทีมึงยิงใหญ่เลยนะ <laughs> กรุณาหาทางเข้าไปในเมืองออกประตูปิด โดดขึ้นทางนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาใส่เลย สโลว์เหรอเดี๋ยวอยู่ในนั้นมันสโลว์เหรอ ชัดเลย ตายสิ เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร <laughs> เหมือนจะมีระบงระเบิดนะเมื่อกี้นี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะอันนี้เราคุยได้เลยครับ ปึ๊บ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 
감 사합니 다. 저를 믿어주셔서
ต้องผ่านไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกรุณาเคลียร์อ๋อโอเค
이로써 모든 연.
คิดว่าคุยเสร็จแล้วออกได้เลยนะจะได้ออกหนีมัน เยอะแฮะ เยอะแฮะเยอะแฮะ ปึ๊บย่า ข้างหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สบายสบายครับเราแค่ระดับ master แต่เราสามารถโซโล่คนเดียวได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แต่ถ้ามากันเป็นตี้มันก็จะไวขึ้นหน่อยเท่านั้นแหละ อื้อหือยังเหลืออีก เออลืม มันพุ่งได้เลยนี่หว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันเป็นเรื่องของ skill ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเล่นก็ลืม step เลยนะครับอ่ามันมีของ class mastery เพิ่มขึ้นมานะ ถ้าผม dash kick ผมจะอ่าอ๋อ dash combo การวิ่งแล้วฟันนะครับผมสามารถ rage ได้เลยโอเค จะได้จำไว้เล่นนะ ปึ๊บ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  เฮ้ยติด buff ไปทีแล้วลงไปลุยเฮ้ย กิ้ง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 เอ้ย พุ่งได้เลยนี่ไงล่ะแหลมมาก เฮ้ยหลบนิดนึง ไรเดอร์คลิกใส่ ตีไหมไม่ตี เราอุตส่าห์จะเคาน์เตอร์มันนะเฮ้ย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 แดกสิครับ โอเค จะบอสละมา โคตรเท่อะบอกเลย <laughs> เป็นช้างที่ใช้งวงบินนะ เออดูเอาดูมันทำเด็เออ มา โห debuff ไม่โดนด้วย บ้าเอ้ย เอาไปแดก เอสย่านี่แหละ ถ้าไม่ตายเหรอ finish attack เคลียร์อีกหนึ่งด่าน อ่า ได้ title เมาเหล้ามาครับ เออ เมื่อกี้ออกไปผมก็เล่น title เลยเนาะ อุ้ยเลเวลเกือบ up นายเล่นไปเล่นมา นี่เรายังอยู่ในช่วงตามล่า skill Awakening อยู่นะครับ น่าจะใกล้หมดแล้วมั้ง อ่า อ้าว ออก อ๋อ ให้คุย ผมว่าไม่มีปุ่มให้กดออกดัน ชึบชึบชึบ กลับไปที่เมคค่าต่อ โอเค เมอร์ค่าครับ คราวนี้คุยกับใครอีกมา งานคุยก็มานะ คุยรัวๆ เอ้ย หืม
어서 오십시오. 기다리고 있 었습니다.
เฟส
항상 번 거롭게 해드려 면 목이 없 습니 다.
คราวนี้ อ่ะ คราวนี้ให้หาของแล้วครับ โห แสดงว่ายาวอยู่ <laughs> อ่า ต้องลงเนี่ยครับ ให้เราหาชิ้นส่วนนะครับ จากทั้งสองดันเลยนะ ก็คือ อ่า Blue Wind Plain นะครับ แล้วก็ Westland of Fierce Battle หาเจ้า Insulating Cloth Piece สามชิ้นนะครับ แล้วก็ Abandoned Iron Work อีกสองชิ้น ก็ถ้าอย่างนั้นพัก อ่า part นี้เราเบรกก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับ สำหรับ อ่า การตามล่าหา skill Awakening นะครับ ทำเป็น full run เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนกดรับ quest ก็มาดูเลยนะครับ ว่าลงดันไหนอะไรยังไงบ้างนะ ก็อันนี้เป็น part หนึ่งนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ